เครื่องเป็นอะไรพี่อ้อย
ยางมัน ไอ้นี่ออก
ยางมันปิ้นเหรอพี่อ้อย ขอบยาง หัวอัดกาแฟสดนะครับ นี่วันนี้เรามากันตอนเช้าๆเลยนะครับ ดูพี่อ้อยยังไม่ได้เอา ของออกไปหน้าร้านเลย <laughs> จริงๆก็ต้องปิดไว้อย่างนี้ก่อนนะ เพราะว่า แดดส่องร้อน มากันแล้วนะครับทุกคนครับ สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ CoffeeChaCafe <laughs> ตอนเช้าๆเดี๋ยวเรามาดูตอนเช้าๆพี่อ้อยนะครับ แกจะต้องเตรียมแบบของให้ทันด้วย ลูกค้าเข้าแล้วตอนเช้าๆ
เป็นอย่างน้อยบัดนี้นะซ่อม
ยางมันปิ่นครับ <laughs> ยางปิ้น
ใกล้ๆกับอัน รถน้ำแข็งไอริกค่ะ อันที่สาวเปิดร้านก๋วยจั๊บ แล้วอาหารตามสั่งอีหยังนี่ล่ะข้าวหมูแดงหมูกรอบเลย แม่ไปซอยเพิ่นแม่ก็เลยแกมเฮ็ดขนมไปนำ
ลูกค้าหลายว่าจ้ะ
ว่าได้ขายอยู่ค่ะ
อืม
แลนส่งแลนหยังนำนี่ล่ะ
ค่ะ
โซดาน้ำแดงมะนาวเนี่ยใคร ยังไม่เคยกินว่ามันจะไม่อร่อยมาลองดูนะคะร้านนี้
ขอบคุณค่ะ
ฟันธงฟันธง
ไม่เคยกินของแนวน้ำแดง
น้ำแดงมะนาวโซดาโอ้ยแซ่บหลาย
ขอบคุณค่ะ ลอยแล้วไหมคะสิลอยแล้ว
บ่ให้ร้อยบ่ให้ร้อย
คันบ่ติดว่าอ้วนนี่ลอยแล้ว
เอาอีหลี หม่องใดเฮามาเข้าก็ไปกินบ่แม่นว่ามาคือไปกินไปเรื่อยๆว่ามันสิเป็นจั่งใดแม่นบ่ ก็มาเจอร้านไอ้อ้อย ที่แหงอยู่หม่องเก่า
แม่มีใส่หยังแหน่
มีไส้เผือกไส้หมูหยองไส้
ถั่วเหลืองมีบ่แม่
มีค่ะ
เอาถั่วเหลืองนี่นะคะอันหนึ่ง
แม่แกขายไอ้
น้อบัดนี้ถั่วเหลือง
ขนมไทยด้วยนะครับ
แม่นถั่วเห เข้มส่วนของหวาน
บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ
ถั่วเหลือง
มันมีเค็มกับหวานทีเนี่ย
บ่เข้มกับมีหวานกับมี
อันนี้พี่อ้อยคือต้องปิดแบบว่าให้แดดไม่ส่องวัตถุดิบนะครับตอนนี้
อันไหนแซ่บเอาเข้มก็ได้ เอาเข้มก่อน
แต่ก็ยังเปิดขายได้เหมือนเดิม ลุยๆกันไปนะครับ
เอาผสมบ่
จ้า
บ่มันมีสองกล่องผสม
เดี๋ยวเราให้พี่อ้อยทำออเดอร์เรื่อยๆเลยนะครับ
ค่ะ เอาผสมเลยแม่
นี่ผสมสุกใส่เลย
จ้าขอบคุณค่ะ
โอเคไปเมื่อนี่
เรียบร้อยแล้วจ้าแม่
โอเคจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาแม่ก็มีกล้องทีนี้
ไหน
<laughs> เนี่ย
อ๋อ นี่อยู่อันนี้ตัง ช่องเรียนสูงเลย
แม่ ก็เรียน YouTube บ่
แม่นค่ะ
ทันสมัยเนาะ
มันก็มีช่วงนี้แหละนะลูก
เออทันสมัย
เอ้ย ก็ได้ดอกมันสิว่าท่านลูกกับหลาน
<laughs>
หลานได้เดินลูกท่านไปแล้ว
สไตล์แม่ค้านะคะ พูดไม่มีค่านะคะแม่ แสดงว่ามีค่า
คุณแม่แกขายก๋วยจั๊บเนาะ แล้วก็ขนมไทย ส่งตามบ้านนะทุกวันนี้ ครับส่ง
ญาติแกขายก๋วยจั๊บ
ครับ Delivery ครับ
ก๋วยจั๊บ ทรงเครื่องแต่แกขายขนมหวาน
อ่า นี่นะฮะขนม
อร่อยนะคะไส้แน่นมาก กะหรี่ปั๊บไหมอ่ะเขาเรียก
ใช่ใช่ ไส้แน่นด้วย
ไส้แน่นไส้แน่นไส้เต็มมากเลยค่ะ
เผือกก็เอาเผือกจริงๆด้วยนะพี่อ้อย เผือกแบบเป็นลูกๆเลยมาบดใส่
ใครอยากกินทักมานะคะ
<laughs>
ทักมาหาพี่อ้อยนะ บอกเลยคุ้ม
จะส่งแล้วใช่ไหมเนี่ย
แน่นอน
อันนี้เป็นเนสกาแฟนะครับ แก้วนี้ 25 บาทนะครับเนสกาแฟเราจะไปเสิร์ฟครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่อ้อยเพลงนั้นกำลังดังมาแรงเลยนะ เพลงของสิงโตไหม
อ่า
ใน TikTok มาแบบ มาแรงมากโดรีดงรีโดรีดง
พี่ก๊อฟซ้อมหรือยังคะ พี่ก๊อฟซ้อมหรือยัง
โอ้มันต้องเป็นผู้หญิงเต้นไม่ใช่เหรอ
ได้ผู้ชายก็ได้ โยกนิดโยกหน่อย
<laughs>
ได้เดี๋ยวพี่อ้อยช่วยถ่าย
เต้นแบบเนิบๆเนาะ
ส่วนใหญ่เขาใส่ชุดว่ายน้ำเต้นกันนะพี่ก๊อฟ
อ่า
พี่ก๊อฟด้วยไหม
ไม่ไม่ แต่ก่อนผมชอบเพลงนั้นนะพี่อ้อยเพลง อะไรนะเสียงกุญแจดังป้วงลางนะพี่อ้อย
อ๋อ
จริง ก็จะฮิตเพลงนั้นกันใน TikTok ตอนนั้น แล้วก็มาเพลงอะไรนะเพลง ลมโชยมาอะไรเนี่ยแหละ โอ้เนสกาแฟมาอีกแล้ว เมนูเนสกาแฟนี่พี่อ้อยนี่อร่อยมากนะครับทุกคน ลูกค้าหลายท่านก็แอบชมว่าเหมือนกาแฟสดเลย <laughs> อันนี้เป็นเรื่องดีไหมพี่อ้อยลูกค้าชมว่าเหมือนกาแฟสด
ดีค่ะดี ดีค่ะ มีกลิ่นมันมีกลิ่นต่างกันอยู่นะคะ
อ๋อครับ
กลิ่นมันต่างกัน ความเข้มก็จะต่างกัน
อืม
ความดีดก็จะต่างกัน
แต่ทานได้นะ แต่ก็ดีดเหมือนกันนะพี่อ้อย <laughs> ในกาแฟเนี่ย
ถ้าสำหรับคน
ทานง่าย
กินกาแฟไม่เก่งก็ดีดเท่ากัน
ครับ <laughs> จริงๆพี่อ้อยก็จัดแบบเครื่องนี้บ่อยนะเวลาฝนตก ฝนตกแรงๆนี่ต้องจัดร้านครึ่งเดียวครับ
ถึงจะพับข้างหน้าขึ้นได้นะคะ
ใช่ครับ
กันฝน
เดี๋ยวพี่อ้อยทวนออเดอร์สักครู่นะครับ ว่าตอนนี้ลูกค้าพี่อ้อยโทรเข้าเป็น สายๆแล้ว
ไปแล้วค่ะ หวานน้อยหนึ่งค่ะ เอสหวานน้อยหนึ่งลาเต้หวานน้อยหนึ่งจ้า เดี๋ยวมาเอาเป็นเนาะค่ะ จ้าจ้า
พี่อ้อยแอบมองผมทำไมเดินขึ้นไปบนลานตะกี้ <laughs> เห็นหางตาแวบนึง <laughs> ก็จะประมาณว่าแบบ เขานึกจะถ่ายอะไรของเขาเขาก็ถ่ายไปใช่ไหมพี่อ้อย <laughs> เดินอ้อมหน้าอ้อมหลังพี่อ้อยอยู่ อ๋อกาแฟ สดมากันแล้วนะ
เป็นลาเต้หวานน้อย
สวยงามถูกใจไหมพี่อ้อยกาแฟสดวันนี้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าพี่อ้อยมาแล้ว
สองชุดนะคะ นี่เป็นลาเต้นะคะ หมูหวานน้อยนะคะ อันนี้ลาเต้เย็นนะคะพี่บอก
ครับ ลาเต้เย็น อันนี้พี่จะใส่ฝาแบบไหน เดี๋ยวรอดู แบบโดมหรือแบบยกสด <laughs> นั่นแบบยกสด ถ้าพี่อ้อยหาฝานานๆนี่รู้เลย ฝาแบบยกสด
มันจะชดนะคะ
อะไรนะพี่อ้อย
เพราะว่าหาหน้านี่ไม่ใช่อะไรฟ้าตัวเองอะเยอะมา
ใช่หาเยอะ
ก หลายแบบ บางทีก็แบบเอ๊ะเอามาทำไมเยอะแยะจังเลย
<laughs>
เห็น
ดีนะพี่อ้อยจะได้มีหลากหลายแบบด้วย หึ เสียงโทรศัพท์พี่อ้อยดังไหมไม่ใช่ น่าจะของลูกค้าเนาะ หรือว่าเสียงโทรศัพท์พี่อ้อยดัง
เห็นเขาใช้เราก็อยากใช้บ้างอะไรบ้างนะคะ
อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่นะครับ แก้วจิ๋วๆพอดีมือ ลูกค้ามารอรับนะ
เอสเปรสโซ่แก้วเล็กนะคะ
เอาพี่อ้อยผมลืมทักทายท่านผู้ชมหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่ทราบได้
เนาะ ถ่ายมาตั้งนานนี่ลืมนะ <laughs> ลืมหรือเปล่าไม่รู้ สวัสดีนะครับทุกคนครับ สวัสดีนะ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha Cafe นะครับ อยู่กับบรรยากาศดีๆนะครับ เครื่องดื่มต่างๆจากทางร้านพี่อ้อยนะครับ
สงสัยมาเช้าเกิน
<laughs> หยิบถ่ายเลยไหมลืมพี่อ้อย
สงสัยมาเช้าเกินค่ะ
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ มาถึงเห็นพี่อ้อยกำลังแบบวุ่นๆอยู่ไงก็เลยถ่ายพี่อ้อย
แต่ของพี่อ้อยสวัสดีไปแล้วใช่ไหม
จำไม่ได้อ่ะ
เอ้า
สวัสดีหรือยัง
สวัสดีไปแล
สวัสดีอีกรอบ้ไหม
ว
อีกรอบไหม <laughs> สวัสดีครับ
โอ้ยจะป้าเล่นอย่างมาตาก่อน
ไม่รู้ผมก็ไม่มั่นใจจำไม่ได้พี่อ้อย ขาดไม่ได้นะท่านผู้ชมเราต้องแบบให้ความเคารพด้วยนะครับ <laughs> สำหรับ ผู้ติดตามพี่อ้อยด้วยนะ
ลบมากก็ไม่ดีนะคะเดี๋ยวคนดู
<laughs>
เอ้าเป็นบ้าบอ
เดี๋ยวก็ดูว่าเป็นบ้าว่าไหว้ทั้งสองครั้งใช่ไหม
อันนี้ลูกค้าแยกหมดเลยนะคะ แยกน้ำหมดเลย
อืม
จับส่ง
อ๋อถ้าเป็นช่วงเช้าจัดๆแบบนี้ลูกค้าจะ แยกน้ำไว้ก่อนนะ
ใช่ค่ะ
อื ม ถ้ามาช่วงสายๆก็ใส่แก้วสวยๆ นี่นะ วันนี้ผมมาเช้าตรู่เลย
ก็เลยเป็นเออ
ก็เลยเป็นเบอร์เบอร์หน่อยนะทั้งคนถ่ายด้วยนะ
เบลอเบลอ
แต่คนทำกาแฟน่าจะจูนติดแล้วแหละใช่ไหม
ต้องพร้อมทุกเช้าแล้ว
<laughs> ก็มีบ้างนะครับที่ใส่แก้วแล้วพร้อมทานแต่ถ้าเป็นเมนู ออเดอร์โทรสั่งอย่างนี้ก็จะเน้นไปที่แยกถุงกันก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
แยกน้ำ ได้เห็นเมนูหลายแบบหลายสไตล์เลยนะ วันนี้อากาศค่อนข้าง จะแดดแรงมากนะครับทุกคน
ใช่ไหม
แต่ช่วงเย็นนี่หนาว
เสียดายนะคะที่กระนวลเราไม่มีงานแห่ลอยกระทงนะทุกคน
อืม
ไม่งั้นวันนี้อ่ะพี่อ้อยกะว่าพี่อ้อยจะไป
ใช่ใช่
กินลูกชิ้นปิ้งที่งานสักหน่อย
ถึงช่วงเทศกาลแต่ในเมืองจัดอยู่นะพี่อ้อยครับ
อืม
อยู่บึงหนองโคตรบึงแก่นนครอะไรอะแล้วก็ที่ มหาลัยขอนแก่นก็จัด
อืม
ใช่ ดูในเพจนะ ชวนน้องๆไปเที่ยวไหมล่ะพี่อ้อยตกค่ำ <laughs> แต่ก็กลัวไอ้โควิดเนาะนะครับ
ค่ะ
พื้นที่ชุมชนคนเยอะๆเราหลีกเลี่ยงกันดีกว่า นะ
ใจหนึ่งก็อยากไปแต่ใจหนึ่งก็แบบว่า
กลัวใช่ไหม
กลัว
อ่า โอ้พี่อ้อยพุ่งเหลาเลยนะน้ำตะกี้
บางทีก็ไม่เห็นก็ได้
<laughs> ไม่ต้องเห็นนะ
ก็คนจะรู้ก็เพราะพี่กอน
<laughs> เปิดพุ่งจวกเลยนะครับ น้ำต้มสุกพี่อ้อย
ตอนแรกก็ไม่มีใครรู้หรอก เขาก็คงจะรีดูตอนนี้
<laughs> ไม่ ตอนแรกพี่อ้อยก็จะเนียนแหละตะกี้ <laughs> ร้านพี่อ้อยนี่สไตล์แบบ ด้นสดๆเลยนะครับทุกคน เราไม่มีการเตรียมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ
ตอนนี้ทุกคนคงจะแบบรีดูแล้วตรงไหน
<laughs> ตั้งแต่เริ่ม ทำ คลิปให้พี่อ้อยมานี่สดๆทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> บรรยากาศชิวๆบรรยากาศจริงๆกันไปเลย ว่าแล้วนึกถึงตอนที่มาถ่ายพี่อ้อยใหม่ๆเนาะคลิปแรกๆเลยจำได้เลย
จ้ะ
ไอ้ผมก็ไม่กล้าคุย พี่อ้อยก็ไม่กล้าทักนะใครจำได้ ก็มาถ่ายอะไรเนาะอะไรประมาณนี้ตอนนั้นจำได้ว่าเป็นช่วงเปิดเทอมด้วยตอนเช้าๆเมนู เด็กๆเยอะด้วยนะ คุยกันสนุกสนานกันไป เห็นพี่อ้อยเคาะไอ้โถ
โอ้แม่
โอ้พี่อ้อยพี่อ้อย
อื ม
แตกไหมไม่แตกพี่อ้อย
ไม่แตะไม่แตะ
จับดีๆจับดีๆพี่อ้อยอันตราย เดี๋ยวอันนี้ตั้งไว้นี่ดีกว่าจะล้มอีก
ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะคะ
<laughs> โอ้ดีนะแก้วไม่แตกแล้วก็ ไม่กระเด็นใส่
ดีนะไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่รั่วมันไม่หกหมดนะคะ
เออ ยังเป็นน้ำร้อนแล้วพี่อ้อยร้อนมือไหมล่ะนะ
ร้อนนิดหน่อยจ้ะ
ประคบ
จับน้ำแข็งก่อน
โอ้อันตรายอันตรายพี่อ้อย จะเป็นอะไรไหมล่ะเนี่ย
ไม่เป็นค่ะไม่เป็น บ่อยค่ะหลังกล้องบ่อย
โอ้ น้ำร้อนด้วยนะพี่อ้อย
อันนี้เป็นเคสโชว์ให้ดูนะคะเราต้องระวังระวัง
โอ้ อย่าเลยดีกว่าพี่อ้อย <laughs> มือพี่อ้อยจะ โพงเอานั้นน่ะ อันตรายอันตราย มันลื่นนะเนาะ
ต่อเลยค่ะ
โถนี้ลื่น
ใช่ค่ะ เราต้องจับดีๆนะ
ดูนิ้วพี่อ้อยแดงเลยนะ
แดงเลยค่ะนิ้วก้อย
นิ้วก้อย
น้ำตัวนี้ยิ่งร้อนๆด้วยนะคะ
ทำต่อไหวไหมล่ะ
ได้แค่นี้เอง
ยิ่ง
ตรงนี้ลวกเอยอะไรเอยโดนมาเยอะค่ะแค่นี้ แหมไม่ค่ะ
กลัวแบบจะเป็นแผลผุพองอ่ะดิพี่อ้อย
ไม่ค่ะไม่
ไม่ถึงนั้นใช่ไหม
เราประคบน้ำแข็งแล้วไม่เป็นไร
อ่า ดูนี่กระเด็นใส่ผ้าพี่อ้อยเลย เปียกเงือดเงือด
ดีนะที่มันมีแบบ2-3ชั้นน่ะอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับพี่อ้อยโดนไปแล้วน้ำร้อน ร้อนไม่ร้อนธรรมดาเนี่ยร้อนจากเครื่องกาแฟสดนี่ร้อนจีเลยนะ
เป็นเคสศึกษานะคะ มันก็มีพลาดบ้างอะไรบ้างอะเนาะ แดงมะนาวโซดา ต้องจับแน่นๆนะคะเมื่อกี้พี่อ้อยจับไม่แน่นมันก็เลยหลุดมือ
อืม
มันก็เลยหลุดมือพะนะ
เอา ลาเต้หนึ่ง บานน้อย เอาโกโก้
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวมาเอา
ครับผมจ่ายเงินไว้เลยอาเธอร์
อาเธอร์ไหน
เฮ้ยจ่ายเงินไว้เลยได้พี่
จะไปเมื่อไหร่อย่างหวะ
พี่อ้อยน้องจ่ายตังค์มาแล้วนะครับ
จ้า
ใบร้อย นี่แหละ <laughs> ลูกค้าพี่อ้อยมาสั่งแล้วก็แวะไป
แม้แต่เด็กน้อยนะ
<laughs>
แม้แต่เด็กน้อยก็ไม่อยู่อ่ะ
แม้แต่เด็กน้อยก็ไม่อยู่สไตล์ walk in ของแท้นะครับ <laughs> คือเด็กๆยังรู้ว่าต้องรอคิวหน่อยนะครับ ก็เลยต้องสั่งแล้วก็ขับรถไปหาเล่นครับ
อ่ะ
อันนี้เป็นแดงมะนาวโซดานะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าพี่อ้อยทำอะไรไปบ้างนะมีชาเขียวมี
แดงมะนาวโซดา
อันนี้อะไรนะพี่อ้อยอเมริกาโน่ละ
ค่ะอเมริกาโน่
อเมริกาโน่นะ ลาเต้นะครับ ชาเย็นนะครับ อันไหนดีครับ พี่อ้อยไม่อยู่นะตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านคนเดียวเลยนะครับ <laughs> ปล่อยเราไว้หน้าร้าน
กับนมสดปั่นค่ะ
ครับชามะนาวกับนมสดปั่นนะพี่อ้อย
อ่ะ
มีอะไรให้ช่วยบอกนะครับพี่อ้อย นี่เป็นเมนูแยกน้ำ
แยกแก้วป่ะนะคะไม่มีแก้วใช่ไหม
เดี๋ยวลูกค้ามารับนะพี่อ้อยจะทำเป็น ไว้ในตู้แช่เย็นเลยลูกค้ามารับก็จะรู้เลยว่าของใครเป็นของใครนะครับ รับแล้วก็ไปเลยบางทีพี่อ้อยอาจจะกะเวลาให้ลูกค้าด้วยนะแบบเผื่อเขามาช้าพี่อ้อยก็จะแยกน้ำให้เลยนะครับ จะได้แบบทานแบบใหม่ๆกัน อันนี้ลาเต้นะ
สักครู่นะค ตอนนี้พี่ก็ไม่กล้าพูดกับพี่อ้อยเลยนะคะตอนนี้
ออเดอร์พี่อ้อยเยอะ <laughs> ต้องให้สมาธิพี่อ้อยหน่อยนะครับ ช่วงนี้ จุ่มลูกมะนาวลงไปในแก้วนะครับ ให้ดูแบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ใช่ค่ะ
อร่อยนะครับเมนูชามะนาวหอมกลิ่น ผลไม้สดชื่นดี
ชามะนาวค่ะแก้วนึง
จ้า เร่งมือกันนะคะทุกคน
นิ้วพี่อ้อยมีอาการอะไรไหมตอนนี้
ไม่จ้ะ
หลังจากน้ำร้อนลวก
เพราะว่าเราประกบน้ำแข็งแล้วนะคะ
ปกติแล้วเนาะ
ใช่ใช่
ยิ่งกว่าอุปกรณ์เลยนะก็คือมือเรานี่แหละ
มัน
ต้องหยิบจับตลอด
จะเป็นบางวันนะพี่ก๊อฟ
ครับ
มันจะเป็นบางวันมันจะมีอย่างนี้นะคะ มันจะมีวันกระฉับกระเฉงมันจะมีวันเอ๋อมันจะมีวันเนิบมันจะมีวันช้า สลับสับเปลี่ยนกันไป
ตอนนี้พี่อ้อยต้องเร่งมือแล้วนะครับ ออเดอร์ถี่เข้าถี่เข้าแล้วลูกค้าก็ จอดรถ มารอคิวรับแล้วครับด้านนี้ก็มีนะ เกือบลืมใส่เกลือซะแล้วพี่อ้อย
เดี๋ยวพี่ก๊อฟบด
<laughs> ชามะนาวขาดไม่ได้ก็คือเกลือนะครับ
ใช่ค่ะ นี่เป็นลาเต้นะจ๊ะ
โอ้ลาเต้เขากลับมาแล้วพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
หรือว่ามาถูกรอบ
มาทุกรอบ
มาถูกรอบช่วงกาแฟสดเนาะเช้าเช้า
แล้วแต่วันลูกค้าวันนี้ลูกค้าอาจจะอยาก ง่วงนอนอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ นี่พี่อ้อยใส่ แยกถุงออโต้ไว้
1 2 3 4 5 6 7โอเค
ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับ แล้วก็ร้านพี่อ้อยนะ CoffeeChaCafe นะครับ เดี๋ยวเราลากันไปกันเลยกับออเดอร์นี้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตะกี้พี่อ้อยทำมาเคียโต้ น้ำผึ้งคาราเมล
ไม่มีน้ำผึ้งค่ะ
ถูกไหม
มาเกียโต้คาราเมลมาเคียโต้
อ๋อคาราเมล
คาราเมลมาเคียโต้
ครับ
ครับนี่เดี๋ยวรอบหน้าก็ถามพี่อ้อยใหม่
ต้องถามไง เช็คความแน่นอน
เออ
นี่อันนี้เป็น เนส วีต้า
ค่ะ
ปั่นนะครับ
1 2 3 4 5 6 7โอเค